สวัสดีครับพี่น้องครับ เลิกแล้วครับเตยร้านแล้วครับ คนยังอาญาอยู่ สคริปต์ก่อนกลับครับ
ไม่เอากูได้แล้ว
คนยังบ่หนีครับ
พื้นตามบ่เนี่ย ตายให้หน่อย
ยังบ่รู้เลยครับแม่
ยอมรับยอมรับ
ถ่ายวิดีโอให้
แม่ก็อยาก
ถ่ายวิดีโอให้
แต่ว่าตามบ่ได้ คนไม่สวยถ่ายสวยได้นะ แม่เห็นแล้วแม่โอ้
บ่สดบ่สดบ่สด บ่สดบ่สดบ่สด
ของแถม
แม่แม่ครับแม่แม่นี่แม่แม่ของแท้
ตามเด้อแม่
คนหลายไปน้อง
ใจ
ครับผมขอบคุณครับ
แม่เห็นอยู่แม่เบิ่งตลอดเลย
เบิ่งได้แม่เด้อนี่จะไปลงตอน
แม่
ขอบคุณครับ
แม่เอาเบิ่งเอวว่าแม่ว่าแม่แม่ซื่นจันไหนเนาะ
อายะ
ไปทุกที่เลยวันนี้
ขอบคุณครับ
หลังหลังเงียบ
ขอบคุณครับพ่อฝากด้วยนะพ่อ ฝากช่องด้วยครับ นี่แหละ สคริปต์
ติดตามอยู่ก็จะติดบ้าน
ขอบคุณครับผม พ่อถ่ายกับลูกยัง เข้าไปเลยพ่อมุดเลย
บ่ให้คนอื่นบอกก่อนดิ
มาแล้วพ่อพ่อไอ้ใช้มาแล้ว คนล้างเข่าล้างเข่า พ่อ
ก็ดูติดตาม
อ๋อขอบคุณครับ ไหนครับผม พ่ออยู่แถวนี้ป่ะ
ชีวิตสอง
อ๋อลาดพร้าว พ่อไก่ซะสั
ชีวิตสอง มาอยู่ กลุ่มผู้ใหญ่บ้าน
อืมครับผม
เป็นพวกรักลูกสาวก็กดรับเป็นเพื่อนเต็มไปหมด
<laughs> ใจเดียวกันพ่อ ครับพี่น้อง อ่า นะครับคนยังบ่กลับครับ ยังค้างอยู่ อารมณ์ยังค้างอยู่
ไปแล้วเขาไปไปแล้วมีความสุขไปแล้วเขาสบายใจ เออเบิ่งแล้วเขาม่วนแหมเขาบ่แม่นเบิ่งแล้วเขาเอามาขนาด นั่งความสุขของคนเฮา
นี่ครับ คุยกับแม่ๆครับ
เรื่องสุขภาพจิตเขาก็ดีสุขภาพร่างกายก็ตามมาดีขึ้นเออร่างกายแข็งแรงกันตัว
มาดูลูกสาว
เออ แม่เพิ่นอายุแปดสิบเท่าไหร่ก็หั่น เจ็ดสิบเจ็ดโอ้เธอไปต่ออยู่ เออเจ็ดสิบเจ็ดแล้วร่างกายยังแข็งแรงอยู่
<laughs> มีความสุขเนาะมีความสุขไหม
นี่แหละแม่น
คนมีความสุขเนาะ สุขภาพก็ดีตัว
นั่นแล้ว
โอ้เบิ่งเพิ่นต่อแถวเฮ็ดหยังเพิ่นเพิ่นเนาะ
แม่มีความสุขเนาะเออเบิ่งแล้ว นั่นแหละเบิ่งเขาแล้วเขาสบายใจไหม
อืม
สบายใจแล้วปุ๊บร่างกายแข็งแรงไหม แม่นความสุขทางใจเนาะแม่เนาะ
พ่อเอกครับ มาถ่ายลูกสาวครับ
ทางใจของคนนี่แหละ เออ เอาตามเลยเนาะแม่ให้กำลังใจกันขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อเออหันตัว
สุขภาพแข็งแรงครับแม่ครับ
มาใหม่ตัว เออ นี่แหละพี่น้องโอเคครับตามความรู้สึกครับตามความรู้สึก
นี่ครับ
เอฟ ซี หลัง
ต่อแถวครับ ต่อแถวกันยาวครับ ต่อแถวกันยาว หาขอลายเส้นครับ
คลิปนี้วันนี้คลิปหน้าไว้สวัสดี
พี่น้องครับ
โอ้ย
โอ้ย เต็มตาแล้ว เต็มกระตาแล้ว
ให้หมดเลยแบงค์อะไรก็ให้แม่แม่เป็นคนภาคกลาง เอาภาคใต้คนภาคใต้
ฮะ เนี่ยป่ะ
แต่ว่ามาเบิ่งหมอลำคนภาคใต้แต่มาดูหมอลำ
แม่ฟังรู้เรื่อง
ใช่ใช่
แม่ฟังรู้เรื่องไหม
คนปัตตานี
เออแล้วทีนี้
แต่มาดูหมอลำเป็นยังไง
ชอบชอบเขาไม่เคยดูเลยนะแค่ชอบเขาอ่ะ
เอาแม่ เอาผมถามตรง
อืม
แม่ฟังฟังออกบ่ฟังรู้เรื่องไหม
ก็ก็พยายามพยายามฝึกฟังตลอดแหละนะแต่เราชอบเขามากเลยนะแล้วตอนแรกๆเราก็ร้องให้งานคนอื่นที่ร้องกันแหละ
อืม ไม่ไม่เวลาเขาพูดอีสานแม่ฟังฟังรู้เรื่องไหม
ก็ก็ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างเงี้ย
หน่อยนึง แต่แต่ไม่รู้แต่แต่ชอบ
แต่ชอบ
ชอบในตัวน้อง
ชอบชอบมากเลยจ้ะชอบืมากไปตรงไหนก็ตามไปนะ
อ ม
อืม
แล้วแล้วน้องเป็นยังไงดูแล้วมีความสุขไหมแต่ละวัน
ก็ก็ ก็เขาเป็นตัวของเขาเอง
อ่าอ่าเป็นเด็กบ้าน
เออเขาเป็นตัวของเขาเองจะว่าเด็กบ้านก็ไม่ใช่นะคือว่าเขา
ๆอ่า
คือชอบใจตรงที่ว่าดูดูคลิปวิดีโอที่ว่า เขาไปกดน้ำแข็งอ่ะแล้ว
อ่า
แล้วเซเว่นนะนะเซเว่นน่ะเออแล้วที่เขากดไม่ออก
อ่าอ่าอ่า ความซื่อของในน้องเป็นเด็กไงเด็กนะ
อืมใช่ใช่น้องยังเด็กเออใช่
เด็ก เออ
แล้วก็ขึ้นลิฟต์นะที่พ่อคุณพ่อโจพาขึ้นลิฟต์เขาก็ไม่กล้าขึ้นนะเห็นนะเออนั่นน่ะอืม
อ่า อ่า นั่นแหละตามมันแหละ
เราชอบเราชอบเขามากค่ะ เราชอบเขามาก
โอ้ยแห่ไหนก็ย่างอันมาสวนกล้องข่อยเนาะเจ้าก็เนาะก็บ่เบิ่งกล้องหน้ากล้องหลังเออเขาถ่ายทำอยู่
อืม <laughs>
ได้นี่แล้ว
ก็ได้ เออนั่นแหละเพิ่นได้นี่มาพวกกุญแจมา
ได้เพื่อพวงกุญแจน้องใช่
ในพวกกุญแจลูกสาวบ่
เบิ่งแล้วมีความสุข
จ้ะ
อืม
อะไรนะคะ
เพิ่นหัวจะได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วในในโทรศัพท์นี่นะวันไหนไม่ได้ดูเขาเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
ตื่นมาเนี่ยต้องดูนะ
เนี่ยครับคือคุณแม่ครับ
เวลาไปทำงานเวลาว่างแล้วก็ดูเขาอ่ะเออเราชอบ
คุณแม่เป็นคนใต้ครับ
ถามเอาเด้อบัดนี้เดี๋ยวพิธีกรมีกัน
<laughs>
ครับ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณคร
ครับเดินัทางปลอดภัยนะแม่เด้อแม่พักที่ไสล่ะแม่พักที่ไส
บขอให้มีความสุขกับลูกสาวครับแม่
อยู่สวนสยาม
โอ้ใกล้ๆนี่โอเคเอาเดินทางปลอดภัยครับอืม
แม่เป็นคนใต้ครับ
ไปไหนคะ ไม่ได้ไปสิไกลเนาะเมื่อวานไปที่อย่างอะไรที่ตัด มินบุรี
คนยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝาก กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจได้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับแล้วครับตอนนี้ โอเคครับสวัสดีครับ